ครับทีนี้มาดูตัวเครื่องกันนะครับ ตัวแอมป์หลอด ตัวนี้เป็นแอมป์หลอด EL สามสิบสี่ นะครับ Class A นะครับ ข้างละ แปด วัตต์นะครับ โดยเราใช้หลอด ของ พี เอส เนะครับ ก็คือนกยุงทองนะครับ เป็นหลอดนะครับ EL สามสิบสี่ นะครับ อ่าเป็น C นะครับ หมายถึงว่า EL สามสิบสี่ เนี่ยมันมี A B แล้วก็ C นะครับ นอกจากนี้ก็ยังเป็น match pair ด้วยนะครับ ก็คือ match ทั้งสองข้างซ้ายและขวาให้มีค่าที่เท่ากันนะครับ โดยตัวแอมป์หลอดตัวนี้นะครับรับ Input ได้ สอง ช่องทางนะครับ ก็คือตัว Bluetooth นะครับ แล้วก็ตัว อาร์ ซี เอ นะครับ โดยจะมีสวิตช์ให้เลือกระหว่างนะครับ Bluetooth นะครับ แล้วก็ อาร์ ซี เอ ครับ แล้วก็สวิตช์เปิดปิดก็จะอยู่อีกข้างหนึ่งนะครับ ตัวเครื่องนี่เป็นอลูมิเนียมทั้งตัวนะฮะทำให้ระบายความร้อนได้ดีนะครับ น้ำหนักเสียงตัวนี้นะครับเป็น Class A แปด วัตต์ รับรองว่าขับลำโพงมาตรฐานได้อย่างง่ายดายนะครับไม่ว่าจะเป็นลำโพงวางหิ้งหรือตั้งพื้นนะครับ ที่มีความไวสูงสักหน่อยนะครับ ตัวแอมป์หลอด Class A EL สามสิบสี่ นี้นะครับ ขับได้ออกมาได้แน่นอนครับ ขอบคุณครับ